สวัสดีเพื่อนชาว Summoner War ทุกคนครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับใน Stormy Knight ครับ หายไปหลายวันเลย เอ่อ ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แต่ว่า ผมเดินทางทำงานอยู่ต่างจังหวัดอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆไปนะครับ ก็ <laughs> อย่างว่าครับเหนื่อยๆก็ก็เลยต้องเบรก งานรองลงมาเนาะ วันนี้มี update patch นะครับ ก็คือ immediate เนี่ย immediate pack เนี่ย มันแปลว่า immediate มันน่าจะแบบ quick ทันที รวดเร็วฉับไวอะไรประมาณนี้นะครับ อืม อ่า เรามาดูข้อมูลกันครับ แพ็คราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทเนี่ย อ่า แพ็คซ้ายนี่เราจะได้ Legend หนึ่งใบครับ Awakening Force เนี่ยมันเป็นการ Awake มอนหนึ่งตัวได้เลยนะ ไม่ต้องใช้วัตถุดิบ ได้เพชรห้าร้อย มานาหนึ่งแสนนะครับ อืม เราจะได้เพชร ห้าสิบ สิบห้า วันเนี่ย ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ แพ็คนี้ ส่วนตัว ถ้าจำไม่ผิดก็คือ มันเป็นแพ็คใหญ่ของครั้งที่แล้วครับ แต่คราวเนี้ยมันมีแพ็คใหญ่กว่าก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ อ่า Legend Score เนี่ยได้สองใบครับ เพชรเจ็ดร้อยห้าสิบ Energy หนึ่งร้อยนะครับ มานาสามแสน แล้วก็เพชรหนึ่งร้อยเม็ดสิบห้าวันคือ หนึ่งพันห้าร้อย เม็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อ่า เมื่อกี้เข้าไป สี่ห้าสี่ห้า มีคนถามผมเยอะว่าเติมไหม ส่วนตัวถ้าถ้าถ้าใครถามว่าคุ้มไม่คุ้มคือตอบได้คำเดียวว่าโคตรคุ้มนะครับ ถ้ามีเงินผมเติมสองแพ็คเลย แต่ช่วงนี้ผมรายจ่ายเยอะมากครับ ฉะนั้นเรื่องเกมเป็นเรื่องรองนะ ฉะนั้นก็ควรจะ ก็คือดูภายในเก้าวันนี้นะครับ แต่ว่า รายจ่ายผมเยอะมากเลยครับ เดือนหน้า เดือนหน้าเป็นเดือนวันแม่นะครับ ก็คือต้องเก็บสำรองไว้สำหรับวันแม่ แล้วก็ พาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพเนาะ พาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพนะครับ ช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย ถ้าใครเป็นผู้หญิงนะ ไปตรวจสุขภาพก็จะมีโปรโมชั่นลดราคาเยอะนะครับ สำหรับพวกโรงพยาบาลเอกชน หรือว่ากึ่งกึ่งรัฐบาลที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง อุปกรณ์ค่อนข้างสูงนะครับ อืม ฉะนั้นอาจจะ งดไปครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นี่น่าสนใจมากนะครับ กิว วี อาร์ เค อุดหนุนไปหลายคนแล้วนะครับ แล้วก็เอสเก่งนะครับ ที่ใช้รูปเป็ดเนี่ย ก็ อุดหนุนแน่นอนนะครับ อืม ผมเห็นในสี่ห้าสี่ห้าก็รัวกันไปหลายคนแล้วนะครับเพื่อนๆ อืม จบกันแค่ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับ in in อ๋อมันเป็นคำว่า intermediate นะครับ ไม่ใช่ ผมน่าจะแปลผิด ผมจำศัพท์คำนี้ไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็ มีอีเวนต์ครับ เผื่อเพื่อนๆลืมกันนะครับ ก็คือ ชั่วโมงเดือดนะครับ สี่เวลานะครับ อ่า ตารางตามนี้ครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด นะครับ ให้เวลาเยอะเลยนะครับ ก็คือ แปดโมงถึงเก้าโมงนะครับ กับ สองทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ย อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับ แล้วก็ มานาคูณสองเนี่ย เที่ยง ผิดแล้วครับ อ่า ตารางเนี้ยต้องลบเวลา ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ต้องลบเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ อี เอ็กซ์ พี คูณสองจะเป็นเจ็ดโมงถึงแปดโมงครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครับ ส่วนมานาคูณสองก็จะเป็นสิบเอ็ดโมงกับห้าทุ่มครับ นะ ตามนี้นะครับ ถ้าใครกดคูณสองอยู่ไม่นับ ไม่นับซ้ำไม่เป็นคูณสี่นะ เข้าใจตรงกันนะครับ อืม อ่า ผมมีจะเปิดหินมโนนะครับ มาเปิดหินมโนกันครับ ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว โอ้ พอดีเลย อ่า ผมอยากได้แค่บอลน้ำนะครับ ผมเริ่มทำใจแล้ว กับการผ่าเพอของมันนะครับ โอเค ได้พิษน้ำก็ยังดีครับ ดูครับ ล่อไปกี่ตัวแล้วเนี่ย เงียบกิ๊บเลยครับ ดูดิ เอ่อ เหลืออีกสี่ตัว เอ่อ ผ่าแล้วครับ ผ่าแล้ว เชียร์เก้าหางไฟ เก้าหางลม คืออะไรอ่ะ บอลได้ไหมอ่ะ โห น่าเกลียดมากครับ โอ้โห หมดลมเลยครับ <laughs> ไม่เหลืออะไรเปิดแล้วครับ อืม <sighs> ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ บอลลม เอ้ย บอลน้ำ อืม โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ ผมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ